ผมตั้กบริบูรณ์ครับ ในชีวิตของผมทำมาแล้วหลายบทบาท ทั้งนักแสดง พิธีกร ตลก และบทบาทใหม่ในวันนี้ นายหน้าประกันภัย ได้ยินคำว่านายหน้าคุณอยากจะกดข้ามเลยใช่ไหมครับ <laughs> เอาเป็นว่านะฮะ ผมขอท้าทุกคนนะครับ เรามาดูชีวิตของผมต่อจากนี้ คุณจะได้รู้จักคำว่านายหน้าประกันภัยมากขึ้น
อันนี้เป็นเอกสารสัญญาของคุณตั้กนะครับ จากศรีกรุงโบรกเกอร์
ซึ่งก็หมายความว่าต้องเซ็นทั้งหมดเลยเอกสารนี้
ถูกต้องครับผม
สวัสดีค่ะคุณตั้ก
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปหาเฮียศรีกรุงนะคะ
สวัสดีครับ โอเคครับ
ค่ะ เชิญด้านในค่ะ
สวัสดีครับเฮียศรีกรุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ออฟฟิศใหญ่โตมากๆเลยนะฮะเฮียเปิดมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับ 30 กว่าปี ตอนนี้เรามีพนักงานอยู่ 400 กว่าคน 30 สาขาทั่วประเทศ เรามีนายหน้า 20,000 กว่าคน มีลูกค้า 400,000 กว่าราย
โอ้โห
ปีหนึ่งปีหนึ่งเรามียอดเป็นพันล้านนะครับ ปีที่ผ่านมาเรามียอดขาย 2,300 ล้านครับ ครับ
2,300 ล้าน
ครับ บริษัทเราเติบโตขึ้นทุกปี นายหน้าก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวผมเปิดอะไรให้ดูนะ ตั้งมานี่มา
ครับครับครับ
นี่คือ top sales ของผม ปัจจุบันนี้เนี่ยมีรายได้เดือน 400,000 กว่านะครับ
โอ้โห รายได้เยอะมากๆเลยนะฮะ
ครับผม
เฮียฮะ มันทำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยถึงได้เงินเยอะครับเฮีย
ง่ายสิเหมือนไม่ต้องลงทุนเลย เงินค่าสมัคร200 บาทก็เป็นค่าประกันอุบัติเหตุไปในตัวเลยครับ นอกจากได้เงินยังได้ส่วนลดประกัน มีคนคอยเป็นที่ปรึกษาคุณแถมยังมีการอุบัติเหตุให้อีก100,000ครับ
ค่าสมัครหลักร้อย แต่ได้ประกันคุ้มครอง 100,000 บาทด้วย โอ้โห
อยากลองไหมครับคุณตั้ก
ไม่ต้องลองแล้วฮะ เอาเลยครับเฮีย
สมัครเลยครับ สมัครในเว็บได้ทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้คือเว็บไซต์เรานะฮะ อันนี้ก็ไปสมัครครับ
เฮียครับ ยืมปากกาเลยครับผม ไม่มีนะฮะ อ๋อ
หยิบเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผม ได้แล้วครับเฮีย เฮียครับ แล้วผมจะเริ่มอบรมได้วันไหนครับผม
เรามีตารางอบรมทุกวันเสาร์ใกล้สาขาไหนไปสาขานั้นเลย
สะดวกจริงๆฮะ งั้นวันเสาร์หน้าผมมาเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตั้กครับ
สวัสดีครับคุณศรีกรุง
นี่คุณจอยเป็นวิทยากรอบรมติวสอบบัตรในหน้านะครับจอยช่วยดูแลคุณตั้กแทนป้าหน่อย
ได้เลยค่ะป้า
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
วันนี้นะคะเรามีเพื่อนร่วมคลาสสุดพิเศษนะคะ ที่จะมาร่วมคลาสกับเราในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนร่วมคลาสของเราในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมตูนบริบักษ์ตั้กบริบูรณ์นะฮะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ที่ศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ เราจะมีหัวข้ออบรมอยู่ 4 หัวข้ออบรมหลักๆนะคะ คือหัวข้อที่ 1 ค่ะ หัวข้อ first step ค่ะ หัวข้อที่ 2 หัวข้อ non motor ค่ะ หัวข้อที่ 3 next step ค่ะ และหัวข้อที่ 4 หัวข้อติวสอบความรู้เพื่อขอรับใบอนุญาตเป็นนายหน้าประกันวินาศภัยค่ะ โดยหัวข้อแรกนะคะ first step
โอ้โห นี่เขาเรียนจริงจังกันน่าดูเลยนะเนี่ยที่เนี่ย พี่ทำงานที่นี่มานานแล้วหรือยังเนี่ย
ผมก็เพิ่งเริ่มเหมือนกันครับติวครบหมดแล้วกำลังจะสอบครับ
อ๋อ บ้านพี่อยู่แถวนี้เหรอครับ
ใช่ครับ ผมก็เลยเลือกที่สำนักงานใหญ่เนี่ยครับแต่ตามจริงแล้วเนี่ยเราจะเลือกเรียนที่สาขาไหนก็ได้นะครับเพราะมีทั่วประเทศ
พี่ฮะ
ฮะ
แล้วอย่างกับการที่เรามาเข้าคอร์สอย่างเงี้ยต้องไปเสียค่าใช้จ่ายไหมเนี่ย
ก็แค่100 ถึง 150 บาทเท่านั้นเองครับก็ถือว่าเป็นค่าอาหารค่าเครื่องดื่มตลอดการประชุมครับ
ก็เหมือนกับไม่ได้เสียอะไรเลยนะพี่
ใช่ครับ
อ๋อ ดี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 
สวัสดีครับนาทีจากศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ อะไรนะครับ อ๋อ ครับ ถนนบางนาตราดเดี๋ยวนะครับ ครับถนนบางนาตราดเรามีอู่ครับเลยไบเทคบางนาไปนิดเดียวครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับหรือว่าพี่จะเข้าดูรีวิวอู่ก็ได้นะครับที่ Facebook Fanpage We Can Fix ครับครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
มีอะไรป่ะครับพี่
อ๋อลูกค้าโทรมาขอคำแนะนำเรื่องอู่นะครับเราก็ต้องให้คำแนะนำเรื่องอู่กับลูกค้าไป
โอ้โหช่วยเหลือครอบคลุมจริงๆนะครับ
ครับเราดูแลลูกค้าแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาที่สำนักงานลูกค้าสามารถโทรเข้า call center ของศรีกรุงโบรกเกอร์ได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงหรือถ้าลูกค้าจะสะดวกทางออนไลน์ก็เข้าชมทางเว็บไซต์ศรีกรุงโบรกเกอร์ก็ได้หรือจะเข้าทาง Facebook Fanpage ศรีกรุงโบรกเกอร์ก็ได้นะครับ
ครอบจักรวาลมากๆเลยนะครับพี่
ครับ สวัสดีครับ อะไรนะครับประกันยังไม่มา พี่เกิดเหตุแถวไหนครับ ครับ ใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมช่วยประสานงานกับฝ่ายบริษัทประกันภัยให้ครับ ครับครับครับ สวัสดีครับพี่รถลูกค้าทะเบียน1ไก่เรือ3420ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่สำรวจภัยได้ออกไปหรือยังครับ น่าจะไปถึงที่เกิดเหตุภายใน10 นาทีนี้ใช่ไหมครับ ครับครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ไปไหนครับเนี่ย
สวัสดีครับ ครับไม่ต้องตกใจนะครับอย่าหนีนะครับ ครับให้พาคนเจ็บไปโรงพยาบาลก่อนโทร191ก็ได้ครับผมกำลังจะรีบไปเดี๋ยวนี้ครับ รถของพี่มีประกันภัยชั้นหนึ่งไม่ต้องกังวลใจนะครับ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 
พี่ต้องดูแลกันแบบนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับหน้าที่ของเราต้องเป็นที่พึ่งของเขายามเขาเกิดเหตุได้ครับ
พี่นี่โคตรเท่เลยอ่ะ
ครับไปกันไหมครับคุณตั้ก
ไปพี่
คุณวินครับ คุณวินครับ เป็นยังไงบ้างครับ
คนเจ็บต้องรับการผ่าตัดเพราะกระดูกหักครับ ตอนนี้ผมรอทำประกันและญาติของเขามาครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับคือกรมธรรม์พรบและกรมธรรม์ประกันภัยชั้นหนึ่งซึ่งมีวงเงินรักษาตัวคนเจ็บสูงถึง1 ล้านบาทเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ถ้าไม่ได้ศรีกรุงโบรกเกอร์ ผมก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ด้วยความยินดีครับศรีกรุงโบรกเกอร์พร้อมที่จะดูแลลูกค้าทุกๆกรมธรรม์อยู่แล้วครับ
คนนาทีครับ
ครับ
ลูกค้าได้โชคดีมากๆเลยนะฮะ
ครับ
ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยนะพี่
ใช่ครับ
ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยจ่ายให้ทั้งหมดเลยอ่ะคนเจ็บก็ดูแลคนขับก็ไม่ต้องกังวลด้วยนะครับโค้ชนาที
ใช่ครับ เคสนี้ยังโชคดีนะครับ เคยมีลูกค้าขับรถชนคนตาย จะเป็นคดีอาญา จะต้องถูกตำรวจคุมตัวไปโรงพัก ทางศรีกรุงโบรกเกอร์ออกเงินค่าประกันตัวให้ก่อนเลยครับ เรื่องนี้ต้องช่วยให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะคิดว่าคงไม่มีใครอยากติดคุกติดตาราง ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับอาชีพนี้นะฮะเหมือนกับเป็นฮีโร่เลยนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณจริงๆนะฮะโค้ชนาที
ครับผม ด้วยความยินดีครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับคุณตั้ก
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีเลยนะครับวันนี้นะครับเฮียครับผมเองนะฮะมั่นใจว่านะครับทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักกับอาชีพนี้มากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับ
แล้วรู้สึกยังไงนะครับหลังจากที่ได้เรียนรู้การเป็นนายหน้าครับ
มันผิดจากที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะฮะคือผมรู้สึกว่าที่เนี่ยมันมีมากกว่าคำว่านายหน้าขายประกันนะครับเฮีย ขอบคุณเฮียจริงๆเลยนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
แหมวันนี้เฮียหน้าตาสดชื่นเลยนะครับ
ไม่ใช่แค่ผมหรอกคุณเองก็สดชื่นเหมือนกัน เพราะผมดีใจที่เห็นทุกคนมีอาชีพมันคือความสำเร็จของทุกคนทุกคนมีรายได้เรามีสาขามากมายรองรับพนักงานล่าสุดเรามีสาขาที่ปัตตานีเราก็เปิดแล้วนะ
ครับ
เราช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างทั่วถึงเราจะไม่อยู่กับที่แค่นี้ มันทำให้ผมภูมิใจ และมีความสุขมากครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับเฮียครับ
ยินดีครับยินดีครับครับ
เป็นครั้งแรกของผมเลยนะฮะที่ได้มาลองเป็นนายหน้าขายประกันที่นี่ทำให้ผมนะครับเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆและยังทำให้ผมนะครับรู้ว่าอาชีพนี้รายได้มั่นคงแถมยังต่อยอดได้อีกด้วยนะครับ ถึงผมจะเพิ่งเข้ามาเป็นส่วนร่วมได้ไม่นานแต่ผมเองก็รู้สึกถึงความจริงใจของที่นี่ และนั่นแหละครับทุกคนต่อจากนี้นะครับผมจะมีอีกหนึ่งบทบาทก็คือนายหน้าขายประกันภัยของศรีกรุงโบรกเกอร์ ศรีกรุงโบรกเกอร์ช่วยคุณได้ เชื่อตั้กสิครับตั้กทำได้ คุณก็ทำได้ครับ